วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเช้าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม คน มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมุ่งผลิตบัณฑิตและพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานใช้กระบวนการวิศวกรสังคมเป็นนกลไกในการพัฒนา soft skill พร้อมด้วยคุณลักษณะตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาและมีทักษะที่จำเป็นเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและการศึกษาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตพังงาและกระบี่ ภาคบ่ายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในการพัฒนาท้องถิ่นร่วมมือกับทุกภาคส่วนพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มคุณค่าและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นและขนมลาสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์พัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ติดตามการดำเนินงานโครงการอาคารบังคับน้ำพร้อมระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าหนองหยุบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นโครงการด้านการพัฒนาแหล่งน้ำที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ ต่อมากรมชลประทานได้ขุดสระเก็บน้ำหนองหยุบและก่อสร้างอาคารประกอบกับขุดลอกคลองวังขุมเพื่อชักน้ำจากคลองพุมดวงเข้าสู่สระเก็บน้ำหนองหยุบส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรบ้านวังขุมหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่ห้าตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าครัวเรือนและพื้นที่การเกษตรกว่า สามพัน ไร่และจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้พบว่าในช่วงหน้าแล้งปริมาณน้ำทำการเกษตรไม่เพียงพอกรมชลประทานเร่งพิจารณาจัดทำระบบกระจายน้ำให้ครอบคลุมพื้นที่ทางการเกษตรและการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอตลอดทั้งปี วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านมะม่วงหวานและโรงเรียนบ้านวังหวายซึ่งเป็นขนาดเล็กในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ใช้จัดการเรียนรู้ทางไกลจากมูลนิธิเพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้นและครูสอนไม่ตรงวิชาเอกที่จบมา ในการนี้องคมนตรีได้เปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจากคณะครุศาสตร์เข้าร่วมการตรวจเยี่ยมเพื่อศึกษาบริบทตามภูมิสังคมจริงของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ ทั้งนี้ทั้งสองโรงเรียนเปิดสอนระดับอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนห้องเรียนเพียงพอกับชั้นเรียนแต่มีความจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนแบบควบชั้นเรียนเนื่องจากจำนวนนักเรียนของโรงเรียนน้อยกว่าเกณฑ์บรรจุครูให้ครบชั้นเพื่อได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ ทำให้ผลลัพธ์ทางการศึกษาของนักเรียนดีขึ้นตามลำดับทุกปี ทุกวิชาที่สอบแต่ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยผลการสอบระดับประเทศโดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ซึ่งทั้งสองโรงเรียนมีความประสงค์ให้มูลนิธิช่วยสนับสนุนการสอนเสริมให้แก่นักเรียนด้วยอีกทางหนึ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ